Uh-huh, honey.
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้ไอมีนัด party กับเพื่อนสาวสุดแซ่บค่ะ ไอก็เลยมา Shopping ที่ร้าน Beauty Buffet นะคะ เขาบอกว่าร้านนี้เนี่ยมีเครื่องสำอางเยอะมาก เข้าไปดูกันเลยดีกว่า เฮ้ย นอกจากมันจะมีเครื่องสำอางเยอะมากแล้วอะมีผลิตภัณฑ์ดูแลผิวเยอะมากๆด้วย ดูแลทั้งผิวหน้าแล้วก็ผิวตัวนะคะ มีทั้งแบบครีมเซรั่ม สครับ มาสก์ ครบทุกอย่างที่อยากได้จริงๆอะ กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยนะคะ หน้าสดพร้อมแล้วนะคะ นี่ค่ะได้ของมาเยอะแยะมากมายนะคะ คืนนี้เนี่ยจะแต่งหน้าไปสวยแซ่บกับเพื่อนทั้งทีจะต้องขอจัดเต็มนะคะ เริ่มที่ชิ้นแรกนะคะ เราจะเริ่มจากเป็น base makeup กันก่อนนะคะ อันนี้เนี่ยเขามี Tinted Moisturizer นะคะ เป็น Tinted Moisturizer ที่แบบว่ามี SPF 45 ด้วย Tinted Moisturizer คืออะไร ก็คือ Moisturizer ที่ผสมสีเหมือนเป็นการบำรุงหน้าเราไปในตัวนะคะ ให้สีที่ปกปิดให้แบบริ้วรอยต่างๆ บางๆจางๆของเราเนี่ยมันดียิ่งขึ้นด้วยนะคะ ต่อมาเนี่ยเราก็จะ ทาแป้งกันบ้างค่ะ อันนี้นะคะเป็น Extreme Control Powder Foundation SPF 25 จากนั้นนะคะก็กดแตะอย่างเงี้ยไปให้ทั่วใบหน้า หน้าเราก็จะเนียนมาก โอ้ my god เนียนมากจริงๆ หน้าขาววิงปริงปรางมากเลยค่ะ แขนดำนี่ไม่ใช่ความผิดของแป้งนะคะ เป็นความผิดของตัวเอง เพราะว่าไปเที่ยวมาเราไม่ได้ทาครีมกันแดดที่ตัวนะคะ ต่อมาเขียนคิ้วกันบ้างค่ะ เป็น Triangular นะคะ Brow Pencil นะคะ มันก็จะเป็นแบบดินสอเขียนคิ้วที่แบบว่ามี 2 หัว อันนี้เนี่ยสี Brunette ค่ะ เป็นสีเบอร์ 3 นะคะ เริ่มจากเขียนท้องคิ้วก่อนตรงนี้นะคะ แล้วก็เริ่มมาเขียนด้านบนคิ้ว ระบายสีตรงกลางให้ถมให้เต็มนะคะ หลังจากนั้นก็ค่อยมาไล่ตรงหัวคิ้วเบาๆค่ะ ต่อมาก็จะเป็นการทำตากันบ้างค่ะ ไอก็จะใช้เป็น palette นี้เลยนะคะ palette ครอบจักรวาลนะคะ ที่สามารถทำได้ในทุกลุค แล้วก็มาเริ่มที่สีนี้ก่อนเลยนะคะ สี Rich ค่ะ เราก็จะใช้สี Dusky นะคะ คือสีดำสุดเลยเนี่ย มาทำให้ตาเราเนี่ยโฉบเฉี่ยวออกไปค่ะ นี่เลยค่ะ ตาเราจะรู้เรื่องขึ้นมาก็ขั้นตอนนี้แหละนะคะ เราก็จะมา light ให้มันแบบฟุ้งมากยิ่งขึ้นค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใช้สี Snug นะคะ เป็นสีแบบเหมือนเงินเงินนะคะ light ที่บริเวณหัวตาทำให้ตาได้ดูแบบว่าจิกเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นนะคะ ต่อมาก็ปัดมาสคาร่ากันบ้างนะคะ อันนี้เป็น Secret of Sexy Eye ค่ะ เอาสิ เดี๋ยวจะใช้เป็น eyelash primer นะคะ อันนี้เนี่ยมันจะช่วยให้เหมือนขนตาของเราเนี่ยฟูมากยิ่งขึ้น เฮ้ย คือแบบว่ามาสคาร่ามันดีไม่ใช่เล่นๆนะคะ คือไอปัดแบบว่า primer ก่อนใช่ไหมแล้วก็ปัดเป็นมาสคาร่านี้ ข้อดีของมันคือมันแบบเรียงตัวเป็นเส้นมากๆ ไม่มีการว่าจับตัวเป็นก้อนอะไรเลยอะแล้วคือมันแบบเส้นเรียวๆยาวๆลงมา ไม่แบบไม่เป็นก้อนอะมันโอเคมากๆนะคะสำหรับมาสคาร่านี้ แต่เราจะไปงานทั้งที จะมาให้ขนตาเบาอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะ ต้องจัดเข้าไปอีกหนึ่งแผงค่ะ เฮ้ยตามาครบแล้วค่ะ พร้อมจิกสุดฤทธิ์นะคะ กล้องแตกไปเลยจิกจิกจิกไปนะคะ ปัดแก้มค่ะ คือปัดแก้มเนี่ยไอ้เรื่องมา2สีนะคะ เป็นการแบบว่า mix ให้แก้มเราดูมีมิติค่ะ สีหนึ่งเนี่ยนะคะจะเป็นสีอันนี้เลย สีนี้สวยมาก ชื่อสีว่า Sandra Rose นะคะ number 04 คือมันจะเป็นสีแบบว่า peach peach ประกายทอง อู้สวยมากนะคะ แล้วก็ไอจะผสมกับอันนี้เลย Stardust นี่จะเป็นสีที่แบบว่าเหมือนเป็นสี bronzer แล้วก็ประกายทองนิดนึงนะคะ ใช้สีอ่อนปัดบริเวณหน้าแก้มนะคะ แล้วก็ใช้สีเป็น bronzer เนี่ยปัดข้างๆ แล้วก็ขอจิ้มเพื่อมาไล่ดั้งสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าดั้งยังแบบว่าไม่มีอยู่เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เป็นไง แก้มมา จมูกมา เหลือแค่ปากนะคะ ปากเนี่ยไอจะไม่ทาสีที่เข้มมาก สีแบบเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ดูแบบสุขภาพดีอะไรอย่างงี้นะคะ ก็จะเริ่มจากการที่เอาแป้งฝุ่นเมื่อกี้ที่เราใช้ทาหน้านะคะ มากลบสีปากของเราก่อน ให้ดูเป็นสีเหมือนแบบนูดๆธรรมชาติธรรมชาตินะคะ แล้วเราก็จะเติมลิปกลอสเข้าไปตรงกลางปากให้ปากของเรามีสีสันค่ะ ซึ่งลิปที่เราจะเติมเข้าไปนะคะ ก็จะเป็น Long Wear Lip Color นะคะ ชื่อว่าสี Uranus ค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ โอ้โห หน้ามาเต็มนะคะ แต่ว่าตอนนี้ตัวยังไม่มาเต็มนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตไปเปลี่ยนชุดเพื่อจะเตรียมไปงาน party สักหน่อยตอนนี้เนี่ยหน้าพร้อมเต็มร้อยแล้วค่ะ ทุกคนมากันครบเรียบร้อยแล้วค่ะ ข้างในสนุกมากนะคะ แต่ทุกนางเนี่ยมากันหน้าแน่นมากๆเลยค่ะ รู้สึกว่าเต็ง drop ไปเลย ไม่ได้ค่ะ จะต้องขอเติมอะไรสักนิดนึงนะคะ ใช้อันนี้เลยค่ะ Liquid Eyeliner นะคะ สี brown <laughs> ต้องสู้พวกนางให้ได้ เฮ้ยดาว ดาวเฮ้ยดาวพราก เฮ้ย ไม่เป็นไรค่ะ นี่โชคดีมากที่พกมานะคะ Fallout Eraser ค่ะ มันจะช่วยกำจัดสิ่งที่มันล่วงเกินเลยออกมาตรงนี้ได้นะคะ แค่นี้ก็เรียบร้อยนะคะ พร้อมจะไป party ต่อแล้ว อย่างวันนี้เนี่ยทางลุคของไอนะคะ ก็แต่งด้วยเครื่องสำอางจากร้าน Beauty Buffet ทั้งหมดเลย ถ้าเกิดว่าใครอยากจะแต่งหน้าลุคไหนเนี่ยนะคะ ก็ลองไปดูได้ที่ร้านนี้ ไอเชื่อว่าที่นี่เนี่ยมีเครื่องสำอางเยอะมาก สามารถ create ได้ทุกลุคเลย แต่วันนี้เนี่ยไอขอตัวไป party ก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ